เกิดเพศภัยในชีวิตทรัพย์สินและเป็นอันตรายต่อตัวของเขา มนุษย์ที่ไม่มีดี และมีดีจะแตกต่างกันไปได้รับผลบุญกุศล อำนาจวาสนาของนาคราช
นิ่งไว้ครับ นิ่งไว้นะครับ
นิ่งไว้ก่อนนะนิ่งๆนะนิ่ง
นิ่งไว้แบมือก่อน เล่นครับ
มนุษย์ที่มีความโลภอยากได้สมบัตินาคราชข้าพเจ้าจะใช้วาจาสิทธินี้ ของที่ข้าพเจ้าปกปักรักษาดูแลสมบัตินาคราชไม่สมควรแห่งกาลเวลาที่จะได้ สัตถิกรายาปกรุปติยาเสนาติยาพุติอารุ
วันนี้ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่หนองคายนะครับสัญลักษณ์อย่างนี้คือเนี่ยแหละหนองคายนะครับ นะเรามา ถ่ายทำตำนานความเชื่อของเรื่องราวของพญานาคนะครับว่ามีจริงหรือเปล่านะข้างหน้าและข้างหลังอยู่ที่ผมมองนี่คือมีพญานาคนะถ้าเป็นองค์เขาเรียกเป็นสององค์นะฮะถ้าเป็นตัวท่านผู้ดูมิตรก็จะเป็นเลขสองตัวนะฮะเพราะจะมีตัวผู้และตัวเมีย ใช่หรือเปล่าเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เขาเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับดินแดนแม่น้ำโขงในเขตของหนองคายไปถึงเรื่อยๆไปถึงมุกดาหารไปถึงแม่น้ำสองสีไล่ไปเรื่อยๆนะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ยาวยาวมากพอสมควรนะฮะด้านหลังผมก็จะมีนะรูปท่านนะครับเรียกว่ารูปพญานาคที่ออกพรรษานะฮะท่านจะมาโปรดนะฮะแล้วก็จะเป็นการออกพรรษาด้วยเข้าพรรษาด้วยนะฮะจะมีคลื่นมหาชนนะครับที่คนหลั่งไหลมาเป็นแสนนะฮะมาดูบั้งไฟพญานาคแล้วก็มาดูพญานาคขึ้นนะฮะที่เป็นลำน้ำนะบางคนก็เห็นลักษณะเป็นตัวเป็นองค์มาเลยบางคนก็เห็นขนาดเป็นเป็นคลื่นเป็นจิตวิญญาณต่างๆครับเป็นความเชื่อของของส่วนบุคคลนะครับเราก็จะพามาพิสูจน์กันนะครับดินแดนลี้ลับแห่งประเทศไทยนี่แหละนะครับมีเรื่องราวแปลกๆแล้วก็ดินแดนต่างๆนะครับ ถ้าจะเป็นด้านด้านนี้จะเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม นะฮะมันก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะท่านผู้ชมเรียกว่าเราเดินทางกันมานะด้านต้นมาที่เขาบอกว่ามีพญานาคนะมีพญานาคสององค์สองตัวนี่ฮะมี ตัวผู้กับตัวเมียนะเรามาพิสูจน์นะเป็นนาตัวจริงๆนี่แหละเขาบอกเราเลยด้านต้นมาที่หนองคายริมแม่น้ำโขง นะครับตรงนี้อยู่หนองคายเสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปโพนวิสัยไล่ไปในแถบของที่มีน้ำโขงเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปที่คำชะโนดแล้วไปกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญานาคทั้งนั้นเลยนะครับที่มีความเชื่อแล้วคนก็ศรัทธานะฮะบวงสรวงทุกบวงสรวงนะครับก็จะมีการเส้นของพญานาคทำใบสี ทำพิธีไหว้ครูต่างๆก็จะมีของเอ่อรูปร่างของท่านนะพญานาคนะครับทุกคนก็ศรัทธานะครับเป็นสิ่งที่ประเทศไทยหาหาสิ่งที่เปรียบไม่ได้เหมือนกัน ว่าที่มาที่ไปมันมายังไงไปยังไงนะมันจะเหมือนไอ้ไก่กับไข่นะฮะประมาณนั้นนะครับ เราเปรียบเทียบท่านไม่ได้หรอกครับนะฮะเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเขาบอกว่าจะมีมีมีทางลอดใต้ท้องด้วยนะถ้ามาที่นี่แล้วนะเป็นโลโก้เป็นลอดใต้ท้องก็บอกว่าใครลอดใต้ท้องแล้วก็จะรวยจะร่ำจะรวยจะเฮงนะครับแล้วก็จะมาหนองคายบ่อยๆนะครับมาที่คำชะโนดมาเนี่ยเป็นลูกหลานของท่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูฮะเขาจะลอดกันยังไง นี่ฮะจะมีที่ลอดอยู่ นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นอย่างนี้นะ จะสูงอย่างนี้นะ <coughs> เนี่ยลอดมาถึงนี้ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเราใต้ตัวท่านนะฮะบางคนก็มีขูดเลขด้วยนะเอ่อมีการขูดเลขขูดเบอร์ด้วยนะฮะ นี่นะถ้าใครมือดีนะมาเขียนไปนี่นะถ้าสองตัวนะ ก็สองตัวก็ยังดีนะมือมีสามด้วยสามสี่ห้าหกโอ้รางวัลที่หนึ่งดีๆนะครับ นี่แหละดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะฮะตำนานพญานาคนะครับ เนี่ยเรารอดมาแล้วนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยเรารอดจากหนองคาย นะ สององค์นะครับ นี่เป็นน้ำโขง น้ำโขงกำลังไหลแรงเลยฮะผู้ชมน้ำโขงกำลังไหลแรงนะฮะ ลมก็แรงนะครับ น้ำโขงก็แรงลมก็แรง นะฮะ นะครับวันนี้เรามาเก็บภาพนะฮะมาถ่ายกับทีมงานนะครับทีมงานจะถ่ายตรงนี้ ภาพสวยๆ ที่มากันหลายชีวิตนะฮะมาจากหนองคายเนี่ยอันนี้สวยฮะดูสององค์ สององค์สองตัวฮะไม่รู้ตัวไหนตัวเมียตัวผู้พิสูจน์เดี๋ยวต้องถามผู้รอบรู้ว่ามีสองคนเนี่ยเรารู้ว่าไหนองค์เมียองค์ผู้
อ๋อครับ วันนี้รู้สึกว่า รู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะครับผม
เอาเหรอ
ถ้าเป็นตัวเมียจะไม่มี ไม่มีตรงขา อ่า หน้าก็จะสูงครับ พอเป็นตัวเมียจะวิ่งเลยก็จะเป็นโล้นๆแบบนี้สวยงามนะครับใช่ครับ
เอาเหรอ อ๋อนี่ฮะ
อันนี้ตัวผู้ทั้งคู่ครับ
ดูทั้งคู่นี่เขาเฉลยเลยนะฮะกี้ผมสงสัยกันอยู่
ครับ ครับ อืม
ว่าตัวเมียตัวผู้อ๋อในนั้นก็เป็นอย่างนี้
ใช่ครับตัวเมียจะไม่มีเข่าสัญลักษณ์นะเขาเรียกเขาเรียกหนวด
อืมนะ นะครับ อันนี้ผู้นี่ระดับด็อกเตอร์พูดนะฮะ
ครับ
อ่าเรียนรู้เรื่องของเกี่ยวกับพญานาคนะครับ
อันนี้สีเขียวนะครับผมเป็นหน้าสี
สีเขียวสวยสีเขียว
สีเขียวนี่ก็มาจากปัดจากพระเจ้า ท่านสุรินทร์ปัญญาสุรินทร์มา
อ๋อนะฮะ
ถ้าเป็นสุโขทัยเดี๋ยวจะออก แต่ก็
เขียวสีไม่พี่เราแปลงแปลงได้ไหมเหรอ
และและและแล้วแต่แล้วแล้วแต่นะแล้วแต่คน
นั่นแปลงได้เนี่ย
ถือ เออจริงๆแล้วจับเป็นสีอะไรก็ได้
อะไรก็ได้แปลงได้ก็คือท่านบริหารได้มีฤทธิ์แปลงนู่นแปลงนี่หรือว่าอะไรเงี้ย
เออ ใช่ คือยังไงเราก็ไม่เคยเห็นตัวตนอยู่แล้ว
ไม่เคยเห็น
มาทีไรก็เห็นเห็นแต่คีบ
เห็นได้กี่ไหม
<laughs> หางไม่เห็นหัวก็ไม่เคยเห็น
เออแต่แม่น้ำโขงก็เห็นจากที่ไปแล้ว
เจอคีบแล้วก็เลยก็
หรือท่านผู้ชมเคยเห็นไหมฮะเคยเห็นตัวจริง
เออใช่ป่ะเคยเห็นไหมครับ
ไอ้บางคนบอกเห็นนะเห็น
เห็นนะเห็นหัวโผล่มา
เห็น ใช่เห็นที่กองไม้ขีด
<laughs> เลยเพิ่งเห็นตรงนี้
ไอ้กองไม้ขีดตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เออแต่แต่
นี่นี่มาจากบอดี้เอ่อมาจากกองไม้ขีดนะ
บอดี้ ใช่เลยนะครับตัวงอเหมือนกันเลยครับเออ
น้องโก้ เออเนี่ยเอามาจากกองไม้ขีดนะ
ครับผม
ตายแล้วก็ไปฟ้องลิขสิทธิ์หนองคายแล้วเนี่ย
ใช่แน่เลย
เออชาวหนองคายที่ที่กองไม้ขีดดีๆเนี่ย
แต่แต่คนละสี
อ่ะคนละสีเหรอไอ้สีแดง
เพราะคนละสีเนี่ยสีแดง
อ๋อ
เขาบอกว่าการเชื่อถือว่าต้องมีสีสัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
หน้านะหรือว่าลายต้องบอกลายไทย
ใช่พญานาคไม่มีลิขสิทธิ์เกิดมาก่อนนะไม่มีใครสร้างคือไม่มีลิขสิทธิ์
ครับ
จะไปอยู่ในกล่องไม้ขีดไปอยู่ในขวดพญานาคก็มี
ข้างขวด เออมีมีมี
โอ้มันเยอะเนี่ย
ไอ้นี่ยังมีอะไรที่ผมทำเงี้ย
อ๋อ
โอ้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อะไรพญานาคเหมือนกัน
พญานาคเหมือนกัน
กำลังกำลังดี
เออเพิ่นโมลัง
อ่าใช่
ก็ให้เอารถหนีฮะนี่
รถรถนี่
ว่าเกะกะเขาเขาบอกเกะกะมันพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นั่งนั่งนั่งไม่รู้เขาบอกให้ให้เอารถหนีฮะ
รถ ก็ขยับให้หน่อยครับผมว่าผมถ่ายไม่ได้ครับพี่
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขยับรถให้ผมหน่อยครับ
เออขอบคุณเออขอบคุณเออเข้าใจมากน้องนะ
ครับผม
เออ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  เออความผิดของใครเนี่ยความผิดของถนนฮะที่สร้างมาแคบฮะ ขออนุญาตถ่ายนะครับ โอ้แม่นาง มา ครับที่นี่เป็นที่ของวังชะโนดนะครับ นะตำนานของ แม่นาคีก็นานาคราชนะครับ นาคราชก็นาคีเนี่ยคือสุดยอดของประเทศไทยนะเป็นตำนานที่เราขานกันมานานนะครับเรากำลังมาถ่ายทำประวัตินะครับ ต้องขออนุญาตนะทั้งปู่ทุกพระองค์ที่อยู่ที่นี่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง นะครับ
ประเทศไทยในชีวิตทรัพย์สินและเป็นอันตรายต่อตัวของเขา มนุษย์ที่ไม่มีดี และมีดี จะแตกต่างกันไปได้รับผลบุญกุศล อำนาจวาสนาของนาคราช
นิ่งนะครับ นิ่งไว้นะครับ
นิ่งไว้ก่อนนะนิ่งๆอ่านิ่ง
นิ่งไว้แบมือก่อน เล่นครับ
มนุษย์ที่มีความโลภอยากได้สมบัตินาคราชข้าพเจ้าจะใช้วาจาสิทธินี้ ของที่ข้าพเจ้าปกปักรักษาดูแลสมบัตินาคราชทั้งสี่เรา ไปอีตนใดที่ได้ไปไม่สมควรแห่งการเวลาที่จะได้ สัตถิกรายาปากรุปติยาเสนาติยาภูติอารุ
ลง
เอาลงครับเหมือนเดิม
นะครับ